กำลังของความโกรธน่ากลัวเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เมื่อถูกความโกรธครอบงำแล้ว สามารถทำสิ่งที่ผิด สามารถทำสิ่งที่ไม่ดีได้มากเลยทีเดียว แม้กระทั่งลูกของตัวเองยังฆ่าได้ ตัวอย่างในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ก็ขอเชิญศึกษาความละเอียดไปพร้อมๆกันได้จากคลิปนี้นะครับ เรื่องที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้ก็คือ จุลธรรมปาลชาดก ซึ่งเป็นข้อความที่มีปรากฏในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายชาดก จุลละหมายถึงเล็กนะครับ ธรรมปาละเป็นชื่อเฉพาะนะครับ เป็นชื่อเฉพาะของบุคคลในชาดกนี้จะกล่าวถึงพระชาติหนึ่งของพระโพธิสัตว์ที่เกิดเป็นธรรมปาลกุมาร ชาดกหรือว่าชาตกะหมายถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต ดังนั้นจุลธรรมปาลชาดกจึงเป็นชาดกที่กล่าวถึงธรรมปาลกุมาร ซึ่งธรรมปาลชาดกมีสองชาดกนะครับ ถ้าเป็นชาดกที่มีเนื้อหาไม่ยาวนัก มีเนื้อหาที่ไม่มากนัก จะชื่อว่าจุลธรรมปาลชาดก ถ้าเป็นธรรมปาลชาดกที่มีเนื้อหาค่อนข้างยาว มีเนื้อหามาก ก็จะเป็นมหาธรรมปาลชาดก แต่ในชาดกนี้นะครับ จะเป็นจุลธรรมปาลชาดกครับ เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในครั้งอดีตนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในวันนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเวรุวัน เขตพระนครราชคฤห์ พระองค์ได้ทรงปรารภถึงพระเทวทัตครับ พระเทวทัตเป็นผู้ที่ดุร้ายหยาบคาย โผงผาง กระทำในสิ่งที่ผิด กระทำในสิ่งที่ไม่ดีประการต่างๆมากมาย แม้กระทั่งมุ่งที่จะปลงพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นส่งนายขมังธนูไปเพื่อให้ยิงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ปล่อยช้างนาราคีรีเพื่อที่จะให้ไปทำร้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนกระทั่งขึ้นไปบนยอดเขาคิชกูฏกลิ้งก้อนศิลาลงมาเพื่อที่จะปลงพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งหมดเป็นความประพฤติที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเลย เพราะเป็นโทษอย่างยิ่งเลยนะครับ พฤติกรรมของพระเทวทัตก็ปรากฏไปทั่วเลยนะครับ วันหนึ่งภิกษุทั้งหลายก็ได้ประชุมกันในโรงธรรมสภา ได้กล่าวถึงพฤติกรรมของพระเทวทัตว่าพระเทวทัตเป็นผู้ที่ดุร้ายหยาบคายโผงผาง มุ่งที่จะปลงพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปราศจากความเมตตาความกรุณาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จผ่านมาได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่ากำลังสนทนากันด้วยเรื่องอะไร ภิกษุทั้งหลายก็ได้กราบทูลให้พระองค์ได้ทรงทราบว่ากำลังสนทนากันถึงพฤติกรรมของพระเทวทัต ซึ่งพระเทวทัตนั้นเป็นผู้ที่ดุร้ายหยาบคาย ปราศจากความเมตตาความกรุณาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้กระทั่งมุ่งปลงพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเจ้าข้า เมื่อภิกษุทั้งหลายได้กราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้แล้ว พระองค์ก็ได้ตรัสว่า มิใช่แต่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้นที่พระเทวทัตมุ่งที่จะฆ่าเรา แม้ในกาลก่อนพระเทวทัตก็มุ่งที่จะฆ่าเรามาแล้วเหมือนกัน ในกาลนั้นเราเกิดเป็นธรรมปาลกุมาร เป็นพระโอรสของพระเทวทัต พระเทวทัตเป็นพระบิดาของเรา ในชาตินั้นพระเทวทัตสั่งให้ตัดมือตัดเท้าและตัดศีรษะของเรา จนกระทั่งฟันเราเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในอากาศ แต่ในชาตินั้นพระเทวทัตมิอาจทำให้เราเกิดความหวาดสะดุ้งได้เลย ก็เลยเป็นเหตุให้พระองค์ได้ทรงยกเหตุการณ์ในอดีตขึ้นแสดงนั่นก็คือได้ทรงยกจุลธรรมปาลชาดกนี้ขึ้นแสดงนะครับ เหตุการณ์ในอดีตมีดังนี้นะครับ ในอดีตกาลในกาลสมัยที่พระเจ้ามหาปตาปราช ทรงครองราชสมบัติอยู่ที่กรุงพาราณสี ในกาลนั้นพระโพธิสัตว์ทรงบังเกิดในพระครรภ์ของพระนางจันทาเทวี ผู้เป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้ามหาปตาปราชนี้เอง เมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติแล้วนะครับ หมู่พระญาติได้ทรงขนานพระนามให้กับพระโพธิสัตว์ว่า ธรรมปาละ เมื่อการเวลาผ่านไปนะครับ ในขณะที่ธรรมปาละกุมารมีพระชนมายุได้เจ็ดเดือน วันหนึ่งครับ พระนางจันทาเทวีผู้เป็นพระมารดา ก็ให้สงสนานประดับประดาตกแต่ง ธรรมปาลกุมารอย่างดีเลย แล้วพระนางก็ได้ทรงหยอกล้อเล่นกับ ธรรมปาลกุมารด้วยความรักด้วยความห่วงใยด้วยความผูกพัน ซึ่งในขณะนั้นนั่นเองนะครับ พระเจ้ามหาปตาปราชก็เสด็จมายังที่ประทับของพระนางจันทาเทวีพอดี แต่เนื่องจากว่าพระนางจันทาเทวีทรงหยอกล้อเล่นกับธรรมปาลกุมารอยู่ด้วยความรักด้วยความห่วงใยด้วยความผูกพัน ทั้งทั้งที่ทรงรู้ว่า พระเจ้ามหาปตาปราชเสด็จมา แต่พระนางก็มิได้ทรงกระทำการต้อนรับแต่อย่างใดเลย ต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นครับ จากเหตุการณ์นี้นะครับทำให้พระเจ้ามหาปตาปราชโกรธเป็นอย่างยิ่ง ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง พระเจ้ามหาปตาปราชโกรธเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ดำริว่า พระนางจันทาเทวีถือตัวจัด เพราะอาศัยธรรมปาลกุมาร ขนาดเรามายังที่ตรงนี้ พระนางยังไม่สนใจเราเลย ขณะนี้ ธรรมปาลกุมารมีอายุได้เพียงเจ็ดเดือน พระนางยังเป็นอย่างนี้เลย ถ้าหากว่าธรรมปาลกุมารเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ พระนางจะไม่หนักกว่านี้หรือ คงจักไม่เห็นหัวเราเป็นแน่ พระนางคงจักไม่มีความเคารพเราต่อไปเป็นแน่ เอาเถอะเราจะให้ฆ่าธรรมปาลกุมารในวันนี้เลย นี้คือความโกรธ นี้คือความไม่พอใจ กำลังของความโกรธ กำลังของความไม่พอใจ สามารถที่จะสั่งให้ฆ่าลูกของตนเองได้เลยทีเดียว เมื่อพระเจ้ามหาปตาปราชเสด็จกลับมายังที่พักของพระองค์แล้ว พระองค์ทรงมีรับสั่งให้เพชฌฆาตเข้าเฝ้าเลย เมื่อเพชฌฆาตเข้ามาเฝ้าพระองค์แล้ว พระองค์ก็ตรัสกับเพชฌฆาตเพื่อให้เพชฌฆาตไปนำเอาตัวธรรมปาลกุมารมา เพชฌฆาตก็กระทำตามพระบัญชานั้น เพชฌฆาตไปนำเอาตัวธรรมปาลกุมารมา ซึ่งในขณะนั้นยังอยู่ในอ้อมอกของพระนางจันทาเทวีผู้เป็นพระมารดา พระนางจันทาเทวีเมื่อเพชฌฆาตนำเอาตัวของธรรมปาลกุมารไปแล้ว พระนางก็ทรงเศร้าโศกเสียพระทัยเป็นอย่างยิ่ง เสด็จตามเพชฌฆาตไป เพชฌฆาตได้นำเอาตัวธรรมปาลกุมารมาถวายแด่พระเจ้ามหาปตาปราช พระเจ้ามหาปตาปราชทรงมีรับสั่งให้เพชฌฆาตนำเอาแผ่นกระดานมา พร้อมทั้งให้ธรรมปาลกุมารนอนหงายบนแผ่นกระดานนั้น พร้อมกับทรงมีรับสั่งให้เพชฌฆาตตัดมือทั้งสองข้างของธรรมปาลกุมาร พระนางจันทาเทวีทรงเศร้าโศกเป็นอย่างยิ่งเมื่อทราบว่าเพชฌฆาตกำลังจะตัดมือทั้งสองข้างของธรรมปาลกุมารผู้เป็นพระโอรสของพระนาง พระนางจึงทูลทัดทานต่อพระเจ้ามหาปตาปราชว่า ธรรมปาลกุมารยังเด็กอยู่ไม่ได้มีความผิดอะไรเลย ความผิดทั้งหมดเป็นความผิดของหม่อมฉันเท่านั้น ขอให้พระองค์ได้โปรดตัดมือของหม่อมฉันแทนธรรมปาลกุมารเถิด นี้คือพระดำรัสของพระนางจันทาเทวี แม้ว่าพระนางจะทูลทัดทานอย่างไรก็ตาม ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ เพชฌฆาตได้ใช้ขวานอันคมตัดมือทั้งสองข้างของธรรมปาลกุมารขาดกระเด็น ปานประหนึ่งว่าตัดหน่อไม้อ่อนเลยทีเดียว พระนางจันทาเทวีทรงเศร้าโศกเป็นอย่างยิ่ง พิไรรำพันคร่ำครวญพร้อมกับเก็บเอามือทั้งสองข้างที่ขาดไปของธรรมปาลกุมารมาใส่ไว้ในชายพกของพระองค์ ลองคิดถึงความรักของผู้เป็นแม่นะครับ จะเศร้าโศกจะเกิดความทุกข์ความทรมานเพียงใด สำหรับธรรมปาลกุมาร แม้ว่าจะถูกทำร้ายจะถูกเบียดเบียนถึงเพียงนี้ พระองค์ก็ไม่ทรงร้องไห้แต่อย่างใด ไม่ทรงหวั่นไหวเลยแม้แต่น้อย พระองค์ทรงอดทนอยู่ได้ ทรงอดกลั้นไว้ได้ พร้อมทั้งมีความเป็นมิตรเป็นเพื่อน มีเมตตาต่อผู้ที่ประทุษร้ายต่อพระองค์ พระองค์ไม่ทรงโกรธเคืองเลยแม้แต่น้อย ต่อไปพระเจ้ามหาปตาปราชจะทรงมีรับสั่งให้เพชฌฆาตทำอะไรต่อไปอีก พระเจ้ามหาปตาปราชทรงมีรับสั่งให้เพชฌฆาตตัดเท้าทั้งสองข้างของธรรมปาลกุมาร แม้ว่าพระนางจันทาเทวีจะทูลทัดทานอย่างไรก็ไม่เป็นผลสำเร็จ พระนางทรงเศร้าโศกเป็นอย่างยิ่ง คร่ำครวญพิไรรำพัน เมื่อธรรมปาลกุมารถูกตัดเท้าทั้งสองข้างแล้ว พระนางก็ไปเก็บเอาเท้าทั้งสองข้างที่ขาดออก มาใส่ไว้ในชายพก ขณะนี้ธรรมปาลกุมารถูกตัดทั้งมือทั้งเท้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระนางจึงทูลอ้อนวอนเพื่อให้พระเจ้ามหาปตาปราชทรงไว้ชีวิตต่อธรรมปาลกุมาร พระนางจะดูแลธรรมปาลกุมารอย่างดีที่สุด แม้ว่าจะไม่มีมือทั้งสองข้าง จะไม่มีเท้าทั้งสองข้างแล้วก็ตาม ขอให้พระเจ้ามหาปตาปราชทรงไว้ชีวิตต่อธรรมปาลกุมารด้วยเถิด นี้คือคำทูลทัดทานของพระนางจันทาเทวีที่ได้ทูลทัดทานต่อพระเจ้ามหาปตาปราชนะครับ ต่อไปจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก พระเจ้ามหาปตาปราชทรงมีรับสั่งให้เพชฌฆาตตัดศีรษะของธรรมปาลกุมาร โหดร้ายเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพชฌฆาตก็กระทำตามนั้น ตัดศีรษะของธรรมปาลกุมาร ในพระชาตินี้พระโพธิสัตว์มีอายุที่สั้นมาก เพียงเจ็ดเดือนเท่านั้น แม้ว่าเพชฌฆาตจะได้ตัดศีรษะของธรรมปาลกุมารเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น พระเจ้ามหาปตาปราชยังมีรับสั่งให้กระทำการลงโทษต่อธรรมปาลกุมารต่อไปอีก ด้วยการลงโทษที่มีชื่อว่าอสิมาลกะ หมายความว่าให้โยนสรีระของธรรมปาลกุมารขึ้นในอากาศ ขณะที่สรีระกำลังลงมานั้น พระเจ้ามหาปตาปราชก็จะใช้ดาบฟันไปที่สรีระนั้น จนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วพระเจ้ามหาปตาปราชก็กระทำอย่างนั้นเลย สรีระของธรรมปาลกุมารกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย พระนางจันทาเทวีผู้เป็นพระมารดาทรงเศร้าโศกเป็นอย่างยิ่ง ทรงคร่ำครวญพิไรรำพันถึงพระโอรสของพระองค์ พระนางคอยเก็บเอาเศษเนื้อชิ้นต่างๆของธรรมปาลกุมารมารวมกันไว้ พร้อมกันนั้นพระนางก็ได้ตรัสในท่ามกลางข้าราชบริพารว่า ในที่ตรงนี้คงไม่มีมิตรอำมาตย์ผู้ใจดีของพระราชาพระองค์นี้เป็นแน่ที่จะคอยทัดทานไม่ให้พระราชาพระองค์นี้ฆ่าลูกของตน ไม่มีเลยจริงๆ ไม่มีเลยจริงๆ นี้คือคำคร่ำครวญของพระนางจันทาเทวีนะครับ ต่อจากนั้นพระนางก็มีพระทัยที่แหลกสลาย สิ้นพระชนในที่ตรงนั้นเลย ฝ่ายพระเจ้ามหาปตาปราชเนื่องจากได้กระทำอกุศลกรรมที่ชั่วช้า ได้ประทุษร้ายต่อบุคคลผู้ไม่ประทุษร้าย อกุศลกรรมที่ได้กระทำแล้วจึงให้ผลทันตาเห็นเลย พระองค์ทรงพลัดตกจากพระบัลลังก์ ตกลงไปด้านล่าง แผ่นดินไม่อาจจะรองรับบุคคลผู้ชั่วช้าเช่นนี้ไว้ได้ จึงแยกออกเป็นช่อง เปลวไฟจากอเวจีมหานรกก็แลกออกมา มาห่อหุ้มเอาพระเจ้ามหาปตาปราชโยนลงไปในอเวจีมหานรก พระเจ้ามหาปตาปราชไปบังเกิดในอเวจีมหานรก ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานแสนสาหัส ถูกเปลวไฟแผดเผาโดยไม่ว่างเว้นเลยสำหรับอำมาตย์ทั้งหลายนะครับ ก็ได้กระทำสรีรกิจ ซึ่งก็คือได้กระทำการชาปนกิจพระสรีระของทั้งสองพระองค์คือของธรรมปาลกุมารและของพระนางจันทาเทวี นี้คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในครั้งอดีตนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า พระเจ้ามหาปตาปราชผู้เป็นพระบิดาในครั้งนั้นก็คือพระเทวทัต พระนางจันทาเทวีผู้เป็นพระมารดาในครั้งนั้น ก็คือพระนางมหาประชาบดีโคตมีผู้เป็นพระน้านางของพระโพธิสัตว์ในชาติสุดท้าย ส่วนธรรมปาลกุมารในครั้งนั้นก็คือเราตถาคตซึ่งก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากชาดกนี้ก็แสดงให้เห็นถึงการสะสมกิเลสของสัตว์โลก เมื่อสะสมกิเลสซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากขึ้นมากขึ้น พอกพูนมากขึ้น มีกำลังมากขึ้น ก็สามารถทำสิ่งที่ผิด ทำสิ่งที่ไม่ดีประการต่างๆได้มากทีเดียว แม้กระทั่งลูกของตนเองยังฆ่าได้ ฆ่าได้แม้กระทั่งลูกของตน เป็นไปได้อย่างไร เป็นไปแล้วตามการสะสมของแต่ละบุคคล เมื่อได้ฟังแล้วจึงเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีว่าจะประมาทกำลังของกิเลสไม่ได้เลยทีเดียว ถ้าเราประมาทบางทีเราอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ จึงประมาทกำลังของกิเลสไม่ได้เลยทีเดียว กิเลสจะมีมากจะมีกำลังก็เพราะว่ามาจากการสะสมไปทีละเล็กทีละน้อย อีกประการหนึ่งจากชาดกนี้ก็แสดงให้เห็นชัดเจนอย่างยิ่งของความรักความห่วงใยของมารดาที่มีต่อบุตร และที่สำคัญนะครับ จากชาดกนี้ก็แสดงให้เห็นถึงคุณธรรมของพระโพธิสัตว์ ทั้งความอดทน ทั้งเมตตา ความเป็นมิตรเป็นเพื่อน หวังดี แม้ต่อบุคคลผู้ที่ประทุษร้ายต่อตนเอง ไม่มีความโกรธเคือง ไม่มีความมุ่งร้าย ไม่มีความหวังร้ายเลย แม้แต่น้อย เมื่อได้ฟังแล้วก็ซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งในพระคุณอันประเสริฐยิ่งของพระองค์ ควรอย่างยิ่งที่จะได้คล้อยตามความประพฤติที่ดีงามของพระโพธิสัตว์ ค่อยๆสะสมคุณความดี อบรมเจริญสิ่งที่ดีงามให้มีขึ้นในจิตใจของตนเอง ค่อยๆขัดเกลาละคลายสิ่งที่ไม่ดีไปทีละเล็กทีละน้อยครับ นี่ก็คือสารธรรมข้อคิดเตือนใจดีๆ ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ครับ